สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MinORu นะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Ragnarok Origin ตอนนี้อัปเดต patch ใหม่เป็น patch ใหญ่มากๆนะครับมีการแต่งงานเกิดขึ้นด้วย เราจะพลาดได้ยังไงนะครับเพราะว่าตัวละครที่เราเล่นอยู่เนี่ยเป็นตัวผู้หญิงเราก็ต้องไปขอเขาแต่งงานปึ๊บ ยื่นขอแต่งงานเราผ่านหมดก็สร้างความสัมพันธ์ยืนยัน โอเค แล้วก็ไปคุยกับโทมัส อ๋อนี่ต้องมาลงตาประทับเยลู เราแบบว่า สายคนจนมันมีให้เลือกนะมีแบบเพชร999นะมีของตามที่นี่อยู่เราจะแต่งแบบใช้แมว10,000เดียวพอสายประหยัดเอาอันนี้แหละ นี่ไงเราเอา2 ทุ่ม ปึ๊บ เชิญหมด โอเคเรียบร้อย ต้องมาล่วงหน้า10 นาทีถึงจะเข้าฉากแต่งอ๋อโอเคทีนี้ก็รอ2 ทุ่ม รับของก่อน ว้าวโอเคครับหลังจากที่เราทำพิธีแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็แค่รอเวลาที่จะแต่งงานเดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรม Sakura Vows ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ Ragnarok Origin ก็มีระบบ Gender Change นะครับเป็นระบบเปลี่ยนเพศนะครับสามารถเปลี่ยนเพศได้ในเกมมาแล้วนะครับ มาดูกันครับ นี่ครับมันก็จะมีซากุระสปิริตอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเราเข้าไปตีบอสนะพอเราลงไปเรื่อยเนี่ยเราก็จะสามารถรับของรางวัลเนี่ยครับมีสถิติทั้งเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับบอกว่าใครมีคะแนนอะไรเท่าไหร่ เนี่ยเข้ามาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะมีคนนึงบังคับอีกคนนึงเป็นคนปล่อย skill นะครับอย่างอันนี้คือผมเป็นคนปล่อย skill ใช่ไหม เนี่ยครับ เนี่ยดันก็จะประมาณนี้เป็นการช่วยกันเล่นเป็นคู่อ่ะก็จะเป็น dungeon ต่างๆนะครับมีวิ่งเร็วมี skill อะไรพวกนี้นะครับ มาที่ไซล่านะครับเป็นฟอร่าคาวนะครับก็เหมือนแบบเข้าไปแล้วก็แบบเราส่งดอกไม้อ่ะแบบเราชื่นชอบใครหรือแบบเป็นคนในกิลด์เราหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ส่งนะครับก็จะได้รับของรางวัลเช่นเดียวกันนี่มันก็จะมี leaderboard มาส่งได้เหมือนกันนะครับมาอันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบพวกเกมเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งจะมีตอนจบที่แตกต่างกันทั้งหมด6ตอนนะครับสามารถเข้ามาเล่นเนื้อเรื่องตรงนี้ได้นะมีตอนจบแบบ6แบบ อันนี้ก็เป็นโหมด Love Potion คือเหมือน Binding Love เรากดเข้าไปปุ๊บ นี่มาครับ นี่เลย Love Potion เป็นการดวลไพ่นะครับสะสมพลังงานไปก่อนนะครับดอกแรกสะสมเหมือนกันทั้งคู่ นะครับเริ่มเทอมที่3นี่เขาน่าจะบุกเราละเราป้องกันไปโอ้โหเขาสะสมพลังอีก แล้วรอบนี้เราใส่เลย นี่ครับโจมตีเข้าไปเต็มๆครับคุณผู้ชมแล้วก็เราป้องกันความเสียหายโอเคสวยงามครับไม่โดนครับคุณผู้ชม ก็สะสมพลังงานไป พอกันพอกันพอกันดอกนี้พอกันเขาน่าจะโจมตีเราปะเรากันก่อนเลยโอ้โห กันคู่นะดอกนี้กันคู่ ทีนี้เราก็ต้องสะสมพลังงานไปก่อนโอเค ใส่เลยครับอย่าไปรอคุณผู้ชม ใส่เลย โอ้โหเขาสะท้อนนะแต่ว่าเราก็โจมตีเขาได้เยอะนะตรงนี้เราต้องป้องกันแล้วล่ะ โอเคครับต้องป้องกันสวยๆครับเรายังนำเขาอยู่ครับก็สะสมพลังงานไปก่อนตรงนี้ ได้ทั้งคู่ครับ พลังเพิ่มขึ้นมาเอาแค่1พอ โอ้โหเขาป้องกัน3อ่ะก็ไม่แย่นะก็เราป้องกัน3ไปก่อนโอเคป้องกันกลับทั้งคู่ ตรงนี้เราโดนเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วย อ่าฮะยังหนูนะเฮ้ยนานยังวะเพื่อนเอาไป1พอ โอเคสร้างความเสียหายไป1นะครับแล้วก็สะท้อน damage สวยงาม เราชนะครับ สดตึง <laughs> นี่คือโหมด Binding Love นะครับเนี่ยโหมดทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันที่15 กรกฎาคมนะครับ Sanrio Collab นะครับต้องบอกเลยว่า ROO ของเรานะครับ Ragnarok Origin ของเรา Collab กับ Sanrio นะครับ Hello Kitty ก็สามารถรับของไอเทมได้โดยการเติมเงินหรือร่วมกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนะครับตอนนี้งานแต่งใกล้แล้วนะครับนี่เลยครับ Love O ถึงเวลาที่เราจะเข้างานวิวาห์ Let's go baby นี่ครับมีบอกกันนะปาร์ตี้นี่เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วครับมาแล้ว นี่ โอเค อ๋อนี่เป็นห้องแบบวิเฟี้ยวจัดเลยว่ะทุกคนอย่าเพิ่งรีบร้อนพวกท่านสามารถไปเดินเล่นกันก่อนได้อีกไม่นานก็จะเริ่มก็มีเวลาถึง10 นาทีนะในการอยู่ตรงนี้นะครับเผื่อเราอยากจะสวีทหวานแหววกับคู่ของเรา อ๋อเรายังมาแต่งหน้าแต่งตาตรงนี้ได้ฟรีด้วยเหรอพวกเราจัดเตรียมฉากแต่งงานเสร็จแล้วทุกคนมาเยี่ยมชมกันได้ตลอดเวลาเลยนะโอเคและน่าจะรอเวลาอีกสักประมาณ8 นาทีนะครับต้องบอกว่า คือคู่ของผมเนี่ยที่มาแต่งงานด้วยเนี่ยก็การเรียกว่าการแต่งงานแบบธุรกิจไม่ได้มีความรักแอบแฝงนะครับเรามาแต่งว่าเราเอาของเรามาแต่งว่าเราเอาของใครที่ชอบระบบแต่งงานอยู่แล้วนะครับก็มาแต่งได้นะครับอันนี้ผมแต่งให้ดูแบบ 10,000 แมวนะมันมีแบบเป็นเพชรกับ 100,000 แมวด้วยผมว่าไอ้กายน่าจะแสนแมวอยู่นะอ้าวโหลดมาแล้วดิ คุณผู้ชม ไม่มีการข้ามใดทั้งสิ้นครับขอดูฉากหน่อย อุ้ยไอแสนแมวกับเพชรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าฉากเดียวกันหรือเปล่าโหสวยจัดเลยว่ะถ้าเป็นโอ้โหดูดิมันล่มลื่นมากเลยนะโอ้โหล่มลื่นล่มลื่นล่มลื่นโหเป็นงานแต่งที่ดีเลยเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้แลกของแลกอะไรได้ด้วยแฮะ มาแล้วครับ ขึ้นรถคันนี้ที่เราได้รับมา กับชุดแต่งว้าวเฟี้ยวจัดฟ้าโปร่งสดใส ฟ้าโปร่งสดใส แล้วโดดลงมาด้วยกันแบบชิลๆโบลิ่ง โคตรเฟี้ยว นี่ มีเต้นโชว์ซะหน่อย โอเค จัดของให้หมดแค่นั้นแหละ สวยงามขออนุญาตซื้อนี่ก่อน เหมาไปก่อนไม่รู้อะไรแต่เหมาไปก่อน มีของแจกตรงนี้ด้วยว่ะคุณผู้ชม งานแต่งเราก็เป็นงานแต่งเล็กๆอะไรอ่ะพร้อมหรือยังข้าจะเริ่มถามนะคำถามที่หนึ่งระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวใครเป็นคนสารภาพรักก่อนเจ้าสาวอยู่แล้ว นี่ไง อ๋อนี่ถ้าเราตอบเหมือนกันจะได้ของเหมือนกันหนอแค่พิมพ์อ่ะ โหระบบโคตรเอาคำใบ้สำหรับคำถามต่อไปคือเด็กน้อยผู้น่ารักเบบีที่รักเราก๊อปเลยเราก๊อปเลยตอบเลยเจ้าบ่าวเบบี เบบีอ้าวที่รักอ้าวกูเอาหมด <laughs> คำถามสุดท้ายเจ้าบ่าวชอบให้เรียกว่าอะไรที่รัก เยี่ยมเอาล่ะข้าไม่พูดมากแล้วพวกเจ้าไปคุยสร้างบรรยากาศอ๋อก็คือเหมือนมีเวลาเล็กน้อยฉลองแชมเปญ อุ้ยแมวว่ะน่ารักจัดอ๋ออันนี้เป็นของเล่นนะที่เราซื้อมา ปีกซ้ายปีกขวา โคตรเอาปีกซ้ายปีกขวานี่เอาจัดอยากกอดกับคุณได้เลย อุ้ยโหกระโดดกอดแบบผิวๆเลยอลังการเหมือนกันนะก็ถือว่าเราเสียแมวไปเยอะใช่ไหมมีแบบคอนเทนต์มีอะไรให้ทำเยอะดีใครที่อยากแต่งงานก็อย่าลืมแต่งงานกันนะครับอยากทำท่าหัวใจกับคุณ ซาลังเฮโย มาแล้วดิ จนถึงตอนนี้นะครับใครที่ดูอยู่นะครับ
นักผจญภัยทั้งสองพวกเจ้ากำลังจะกลายเป็นสามีภรรยา
ใครสนใจจะดาวน์โหลดหรือมาแต่งงานนะครับดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description นะครับ
ในนามของเทพเจ้าโอลิมข้ามีคำถามสองข้อที่อยากจะถามพวกเจ้า ไม่ว่าอีกฝ่ายจะยากดีมีจน เจ็บป่วยหรือแข็งแรง เจ้ายินดีจะร่วมผจญภัยไปกับเขาในดินแดนมิดการ์ดใช่หรือไม่ จะรักจะปกป้องและไม่ทอดทิ้งอีกฝ่ายใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่ อืม
ไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งเพียงใด อีกฝ่ายจะมีการ์ด Skeleton Worker Hydra หรือ MVP หรือไม่
<laughs> มีการ์ดด้วยเหรอ
เจ้ายินดีที่จะพาเขาไปทำภารกิจจนสำเร็จ และจะไม่มีวันทอดทิ้งเขาใช่หรือไม่ ตอนนี้พวกเจ้าสามารถแลกเปลี่ยนแหวนแต่งงานที่แทนคำมั่นสัญญาของพวกเจ้าได้แล้ว
โอเค แหวนแบบตึงๆครับใส่แหวนแบบตึงๆ
ในนามของเทพเจ้าโอดิน ข้าขอประกาศว่าพวกเจ้าทั้งสองได้เป็นสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการแล้ว ขอเทพเจ้าโอดินจงประทานพรให้กับพวกเจ้า
เรียบร้อยแต่งงานเสร็จแล้วครับมีเวลาของปาร์ตี้อีกนะอุ๊ยของอะดิ ของอะดิเก็บทุกดอกอยู่แล้วครับต่อไปข้าจะติดประกาศภารกิจให้พวกเจ้าอีกแล้วนะครั้งนี้นะผจญภัยจำเป็นต้องชวนคนอื่นมาทำท่า duo action ด้วยกันอ๋อพร้อมหรือยังข้าจะเริ่มประกาศแล้วนะ mini heart อ๋อนี่คือแบบเหมือนพวกผู้ร่วมงานนะมันก็จะมีแบบผู้ร่วมงานทำท่านี่ ทำโชว์ไป mini heart ครับโอเคก็จะได้รับของไปนะครับ นี่ครับกระโดดกอดทำท่า kiss ตอนนี้เราก็ผ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับเวลาปาร์ตี้กำลังจะจบลงนะครับถึงขั้นสุดท้ายทุกคนพร้อมที่จะอวยพรกับคู่บ่าวสาวหรือยังก็ไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือก็พอแล้ว นะครับ นี่ฮะ เรียบร้อย จบหรือยัง พิธีนี้ถือว่านานมากนะคุณผู้ชมใครที่ อยากรู้นะครับต้องลองแต่งเอง
สาวลืมโยนช่อดอกไม้
นะครับมันมีกิจกรรมเยอะนะครับแล้วก็แจกไอเทมนะครับนี่โยนช่อดอกไม้ไปผู้ภาษานำช่อดอกไม้ใหญ่ที่สุด เอ๊ะอะไรอะ มาอยู่แล้วดิแล้วพี่ไม่ยอมอยู่แล้วน้อง พี่ไม่ยอมอยู่แล้วน้องพี่ต้อง number one number ตึงแค่นั้นแหละพี่ต้อง number one number ตึงถึงแม้ว่าพี่จะเป็นเจ้าของงานพี่ต้อง number one number ตึง กดช้าไปหน่อย อย่าไปให้ใครในงานเด็ดขาดต้องเป็นเราเท่านั้น250อ่ะดิ มันมีเวลาให้รออีก5 นาทีนะครับระหว่างนี้ก็คงน่าจะแบบอิ่มเอมเสพบรรยากาศต่างๆนะครับขอให้ทุกคู่ที่แต่งงานกันไม่เลิกลากันไม่หย่าร้างกันนี่เป็นไงตรงนี้เราก็วิ่งรอละ โอ้เจ้าหมาอะไรเนี่ยชิบะเหรอ โอ้ เนี่ยระหว่างรอมันมีของมีอะไรให้ตลอดเลยนะอุ้ยมันให้ของเยอะแล้วเนี่ยคนดูแค่มาร่วมงานเท่านั้น ระหว่างรอนะครับระหว่างรอจบพิธีละของแน่นจัด เฮ้ย10 วิกำลังจะจบแล้วยังเอาของไม่หมดเลยนี่คือสิ่งที่เราตามหา โอเคจบแล้วหรือเปล่าเรียบร้อยครับแต่งงานเสร็จแล้วเราก็มาดูตรงนี้ นี่มันก็จะมี quest คู่ลงคู่รักนะครับให้เราทำแล้วก็ที่สำคัญ นี่ถ้าเราแต่งงานกันถึง1ปีเราจะได้สัตว์เลี้ยงถาวรสัตว์กี่ถาวรดูดิอย่างสวยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่กันยาวๆนะครับน่าจะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการแต่งงานส่วนท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาลองแต่งเองก็ลองเลยมันมีกิจกรรมเยอะนี่ฮะมีหย่าด้วยนะอย่าไปหย่ากันนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับยังไงก็อย่าลืม Ragnarok Origin นะครับอัปเดตใหม่เยอะแยะมากมายนะครับที่สำคัญนะครับวันที่15มี collab ด้วย Sanrio นะครับพวก Hello Kitty อะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ description สำหรับ Ragnarok Origin โอเคครับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปละ ได้ของ